ครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไป ทำการแปลง PDF เป็น Word นะครับ แบบ แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกติเราแปลง Word เป็น PDF เนี่ยเราทำได้อยู่แล้วนะครับ ก็แค่เซฟเป็น PDF แต่เวลาแปลง PDF เนี่ยเป็น Word เนี่ย สิ่งที่เราเจอบ่อยๆ คือวรรณยุกต์หายบ้าง สระหายบ้าง สระอำ กลายเป็นสระอาบ้างนะครับ ซึ่งเราจะต้องมานั่งแก้นะครับ ทีละตัว ซึ่งมันค่อนข้างจะเสียเวลา ถ้าเราต้องการจะอ้างอิงเอกสารนั้นอยู่แล้วนะครับ เราจะมาพิมพ์ใหม่ก็ มันมีสิทธิ์ทำให้ข้อความ มันคลาดเคลื่อนไปใช่ไหมครับ หรือตัดในส่วนที่ไม่ควรตัดออกนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะลองแปลง PDF แบบ PDF กันก๊อป PDF ที่ไม่คิดว่าจะแปลงได้อ่า ให้เป็น Word แบบวรรณยุกต์อยู่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ ผมจะเปิด PDF ขึ้นมาหนึ่งตัวนะฮะ นี่คือ PDF PDF ที่ไม่สามารถลากได้ เห็นไหมฮะ ทำอะไรไม่ได้เลย เป็น PDF ที่ถูกสแกนมาอีกทีหนึ่ง สังเกตไหมฮะ สังเกตตรงนี้ไหมฮะ เนี่ย มันมีการสแกนเข้ามาเป็นภาพเลยนะครับเนี่ย คนที่ทำวิจัยบ่อยๆ ที่จะอ้างอิงเอกสารที่มันไม่สามารถอ่า copy มาอ้างอิงได้เนี่ย เราก็ต้องนั่งพิมพ์เองนะครับ เอกสารตัวนี้ที่ผมดึงมาให้ดูนะฮะ ให้ผมจะทำให้ดูทั้ง Word เอ่อทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยพร้อมกันเลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่ามันสามารถแปลงได้ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวหนังสือแตกๆอย่างเงี้ยใช่เลยครับ เป็นกันก๊อปแน่นอนเห็นไหมฮะ เป็นการสแกนเข้ามาแบบนี้เลย ไม่สามารถลากได้ครับลากไม่ไป มาดูวิธีการกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งให้ ทุกท่านเข้าอ่า Google นะครับ Google Login ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้ไปที่ Drive Drive ของตนเองนะครับ จากนั้นให้เราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่โฟลเดอร์หนึ่งนะครับ อาจารย์จะตั้งชื่อว่า PDF Convert โฟลเดอร์ตัวนี้ขึ้นมานะครับจากนั้นผมจะเอาไฟล์ตัวนี้ที่มันแปลงไม่ได้เนี่ยใส่เข้าไป ลากปล่อยไปเลยครับ โอเคนะครับตอนนี้ไฟล์ที่แปลงไม่ได้เนี่ย มาอยู่ในนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปคลิกเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งอ่าโอเคนะฮะยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะ จากนั้นครับให้เราทำการคลิกขวาครับ เปิดด้วยครับ Google เอกสารครับ อ่าโอเคครับสังเกตสังเกตดูนะครับข้างบนนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ มันคืออะไรไม่ต้องตกใจนะครับเพราะไฮไลท์มันอยู่ข้างล่างครับ ดูนะครับ เห็นไหม มาหมดเลยนะครับโซนภาษาอังกฤษก็มาหมดเลยนะฮะ ภาษาไทยมาไหมภาษาไทยก็มาหมดเลยเห็นไหมฮะ สังเกตดูว่าไม่มีตกหล่นทั้งวรรณยุกต์และสระนะครับ เป๊ะเลยครับ เดี๋ยวผมจะปรับฟอนต์ให้มันดูง่ายนะครับจริงๆไปปรับข้างนอกก็ได้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ก่อน ภาษาอังกฤษเนี่ยมันแปลงได้ไม่มีปัญหานะฮะ แต่ดูภาษาไทยนะครับ มันมาทุกคำจริงๆนะครับตั้งแต่คำว่าหลังจากนะครับหลังจากจนถึงคำว่า งานบริการนะครับ ดูนะฮะหลังจาก ผมจะก๊อปมาเลยครับ แล้วไปจบที่คำว่างานบริการครับผมก๊อปปี้ครับ แล้วก็เปิด Word ขึ้นมา แปะเข้าไปครับ เห็นไหมครับ มาครบทุกอย่างเลยทีเดียวนะฮะอันนี้คือที่สอนแปลงเนี้ยคือไม่ได้สอนให้ อ่า คัดลอกหรืออะไรนะครับคือเราจะอ้างอิงเขาอยู่แล้วนะครับ อาจจะอ้างอิงตรงนี้เขาอยู่แล้วนะครับอ่าแทนที่เราจะไปพิมพ์เองนะครับเนื่องจากว่ามันไม่สามารถ copy มาได้มันเป็นการก๊อปหรือเป็น PDF ที่ไม่สามารถ แปลงได้นะครับไม่สามารถลากคลุมดำคัดลอกมาได้ก็ใช้วิธีนี้นะครับ ก็สามารถ อ้างอิงได้แล้วนะครับโดยที่ไม่ต้องพิมพ์เองให้ผิดนะครับแล้วก็ไม่ตัดข้อความเขาให้มีความหมายคลาดเคลื่อนไปนะครับก็ฝากไว้ในการแปลง PDF เป็น Word แบบ มาครบทุกคำครับสวัสดีครับ